อ้าวส่งรถครับ GK น้องน้อยลูกค้าของเราฮะ ไปเรียนเมืองนอก ครึ่งปีรถจอดอยู่เฉยๆกลับมา เอาออกไปซัดนะฮะ GK ไส้เต็มเอาออกไปซัด แช่250 260กับซีรีส์4ทำกล่องกับซีรีส์5ทำกล่อง F40 ชุดใหญ่ไล่กันตั้งแต่ทางด่วนรามอินทรายันบางนา ท่อไหลกลับเทอร์โบระเบิด ไม่รู้เรื่องฮะ แช่ยาวมาจนไฟลุกยันตูดจบพังเรียบร้อย อ่ะ ด้วยความเห็นใจและสงสารจับทำให้นะฮะ เริ่มใหม่ครับ GKMT ก้านหลินปิงลูกโอท็อป เทอร์โบเล็กๆ05จัดให้บูน้อยๆ ลองดูหน่อยสิ โอ้ย โอ้ย ยังไง ยังไง อ่ะ เดี๋ยวให้กลับไปแก้ตัวใหม่นะฮะ เดี๋ยวให้กลับไปเจอเพื่อนใหม่นะครับ ซีรีส์4กล่องชุดใหญ่ Empower กับซีรีส์5มีกล่องนะฮะ เดี๋ยวคันนี้จะกลับไปแก้ตัวนะฮะ กลับไปแก้ตัวเที่ยวนี้เนี่ย ให้ขับ120นะฮะ นะฮะไปเป็นแก๊งต่อไปนี้อย่าขับเร็วไล่เพื่อนนะฮะ โอ้โหพวกแช่ตั้งแต่รามอินทรายันบางนาตราด หวานเย็นนะฮะ เอาไปหวานเย็นบ้างอะไรบ้าง อย่าไปแช่ตามเขา เทสได้แล้วนะ แม่มีรถมีรถ เป็นไง โอเคนะ จบนะ รับรถได้นะครับ เที่ยวนี้ขอใช้นานๆนะ แต่ นี่ไปเรียนเมืองนอกกลับมาฮะลูกค้าเรา ทิ้งรถไว้ซะนานเลย โอเค รับรถได้จ้ะ อย่าไปแช่ยาวไล่กับเขาขนาดนี้อีกนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุมบุยสวัสดีรับรถผ่านแล้วนะจ๊ะ ไอ้มันก็ได้อยู่นะ เป็นไง ทำไส้สูตรประหยัด ก็อึดดีเหมือนกันนะเนี่ย317 แรงม้าครับคันนี้ สวัสดีจุมบุย